สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาฝึกอ่านสระอูกันนะคะ มาฝึกอ่านกับครูเอมกันเลยค่ะ งอ อู งู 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 ชอ อู ชู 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 ดอ อู ดู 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 ทอ อู ถู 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 ปอ อู ปู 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 ฟอ อู ฟู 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 รอ อู รู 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 หอ อู หู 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 เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ คลิปนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เมื่อนักเรียนฝึกอ่านแล้ว ให้นักเรียนฝึกเขียนที่บ้านด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ